สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ ส้มนะคะ จากช่องส้มส้มค่ะวันนี้จะมา reaction ซีรีส์เรื่องมังกรกินใหญ่ อี พี ที่สองแล้ว ซึ่ง อี พี ที่หนึ่งนะคะ ก็ดูเด็ดเผ็ดมันเลยนะคะ แล้วก็ช่วงท้ายนะคะ ใหญ่โทรแบบพ่อว่าจะ renovate ผับ แล้วพ่อก็เลยจ้างสถาปนิกมานะคะ ซึ่งสถาปนิกอันนั้นนะคะ มังกรก็ทำงานอยู่นะคะ แล้วเราก็มาลุ้นความรักของเขาทั้งสองคนนะ ว่าจะเป็นยังไง เพราะตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยว่าเขาจะรักกันได้ยังไงอะ เพราะว่าเขาเกลียดกันมาก แล้วเรามาติดตามความรักของเขาทั้งสองคนใน อี พี สองกันเลยค่ะ
มึงฟังกูนะ ต่อให้มึงจะทำอะไรอ่ะ มึงก็ไม่มีวันชนะกูได้หรอก และเรื่องเมื่อคืน มึงก็ไม่มีวันลืมมันได้ด้วย
อืม
พ่อ ใหญ่จะ renovate ผับ
ความกังวล คือภาวะอารมณ์ของมนุษย์ที่ก่อให้เกิดความเครียด ซึ่งอาจเกิดจากเหตุการณ์ในอนาคตที่ไม่สามารถคาดเดาได้
หึ
ฮัลโหลไอ้ปุ่น
ฮัลโหลสรุปยังไงวะ
เออ คือกูไม่ได้ไปแล้วอ่ะ
เออเออไม่เป็นไรเว้ย มึงทำงานไปเถอะ งั้นเดี๋ยวพวกกูไปเช็คอินกันก่อนนะ
สรุปคือไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อน
บริษัท จี ดีไซน์ พร้อมแล้วครับคุณใหญ่
อืม เข้ามาได้
อื้อหือ ยิ้มแบบชั่วร้ายมากมังกร
บริษัทของผมเป็น partner กับ G-Design มานาน ยังไงโปรเจกต์เนี้ยต้องออกมาสมบูรณ์แบบเลยนะครับ
ยินดีมากเลยครับคุณบรม
เออ จะเป็นอะไรไหมถ้าเราเลื่อนการ renovate ผับไปก่อนนะครับ ไหนบอกพ่อจะมาคุมงานเองไง ไหนยังจะ rebrand อีกอะโปรเจกต์ขยายร้านเพิ่มเติมอีกด้วยนี่
ไม่นะใหญ่ พ่อบอกแล้วไง ว่าแกจะต้องเป็นคนดูแลโปรเจกต์นี้ทั้งหมด และอีกอย่างนะ หัดมีความรับผิดชอบซะบ้างสิ ไอ้ตู้ที่ผับที่แกพังไปเนี่ยมันซื้อรถแกได้คันหนึ่งเลยนะ
ปกติพ่อก็ใช้เงิน
ต้องขอบคุณคุณรัฐอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงผมฝากลูกชายผมด้วยนะครับ
คุยงานไประแวงไปอ่ะ
เขาจะเป็นคนดูแลโปรเจกต์นี้ทั้งหมดด้วยตัวเอง
ยินดีเลยครับคุณบรม แล้วก็ขอบคุณคุณใหญ่มากเลยนะครับที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็ถ้าคุณใหญ่มีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ติดต่อมาที่เบอร์เดิมได้เลย
ครับ
เออมังกรเดี๋ยวพี่ฝากเก็บโน้ตบุ๊กให้พี่ด้วยนะ ขอตัวนะครับ
ครับผมเดี๋ยวคุณรัชเชิญทางนี้นะครับ
คือใช้ใครไม่ใช้ใช้มังกรมึงเอ้ย
ถึงกับต้องทุบทิ้งเลยเหรอครับ คุณอลังการ
อืมฮึกูชอบชื่อ
มึงหมายความว่าไง
ก็หมายความว่า ห้องสวีทที่เรามีอะไรกันเมื่อคืนไง
ความทรงจำเหี้ยๆแบบนั้นนะกูจะเก็บไว้ทำไม
ก็ดี
อืม
แต่ต่อให้มึงจะทุบทิ้งไปหมดแล้วอะมึงคิดเหรอ ว่าเรื่องมันจะจบ
คลิปพวกนั้นอะยังอยู่ที่มึงคนเดียวใช่ปะ
อืมยังไม่หลุดไปไหนหรอก
มึงลบคลิปให้หมดเลยนะ ไม่งั้นอะมึงได้เจอดีแน่
อืม
ลบทำไมคลิปออกจะเด็ดขนาดนั้นแล้วกูก็ไม่ได้เป็นคนกดอัดด้วย
เออดีจริง
เป็นไงติดใจมังกรน้อยกูปะเอาดิต่อยกูดิ
อืม
ชอบไม่ใช่หรอความรุนแรงอะ
เอออืมอืม
โถ กูคิดว่าจะแน่
ดูดิ ต้องเจอไอ้มังกรตั้งหลายเดือนเนี่ย โอ้ย ไม่น่าเลย อืม พี่ภาคพี่พงษ์ผมรบกวนอะไรหน่อยดิ
ว่าไงล่ะครับ
ใช้อีกแล้ว
พี่ช่วยไปสะกดรอยตามไอ้มังกร แล้วก็ขโมยโทรศัพท์มันมาให้ได้
ใหญ่ แค่ใส่ยายังไม่ได้ให้ไม่สะกดรอยตาม
โทรศัพท์ ทำไมต้องขโมยโทรศัพท์ล่ะครับ
แค่เอามาก็พอ เกมเพลย์รุ่นใหม่
อ๋อได้ครับได้
โอเค เกมซื้อได้หมด โอเค
อ๋อใช่ใช่ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้
อ๋อ
โอ้ย ไอ้นู่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ น่ารำคาญจริงๆเลย
เออคุณใหญ่เรื่อง
ไม่ต้องพูด ไม่อยากนึกถึง
<laughs>
แสดงว่าเรื่องเมื่อคืนก็จริงอย่างที่เรา
นินทาอะไรอะไม่ต้อง ถ้าไปจะบอกหมอว่าไง ฮะ อาบน้ำเสร็จแล้วลื่นล้มทับขวดโลออนพอดีหรือไง คิดสิ คิดสิ ยังไงอะผมก็ไม่ไป ผมมีอาการเจ็บก้นจากเหตุการณ์เมื่อคืนนะครับกำลังอาบน้ำ
ใช้มุกนี้จริง
แล้วก็ลื่นทับขวดโลออนครับ จริงนะหมอ หมอไม่เชื่อหรอครับ
บอก
อืมฝ้ายเนี่ยคือพอดีว่าลูกค้าเนี่ยที่ติดต่อเรามาเนี่ยเขาอยากให้สีของผนังโรงพยาบาลเนี่ยมันสว่างกว่านี้เพราะเขาเห็นว่าสี
ว่าแต่ไอ้ขวดโรลออนที่เราพูดเนี่ย มันขวดเล็กหรือขวดใหญ่ ใหญ่
โว้
และอาการเจ็บยังมีอยู่ไหม
มีครับ
เดี๋ยวหมอขอดูหน่อยแล้วกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย เข้ามาได้เหรอ
มาได้ไงอ่ะ
สวัสดีครับหมอสวัสดีครับ นี่ใครกันครับเข้ามาในห้องตรวจเนี่ย
คนรู้จักครับ
แฟนครับ
อุ้ย
แฟนผมครับอ๋อ
อุ้ย มังกร
<laughs> ใหญ่ <laughs> อ๋อเราชื่อใหญ่ <laughs> ขวดโรลออนเลยใหญ่ด้วย นะ เอาเป็นว่า อาการไม่หนักหรอกยังไงเดี๋ยวเรารอรับยาจากหมอแล้วกันเนาะ ไปเจอกันข้างนอกนะครับ
เอาไม่คือคือไม่ดูเลยเหรอ
นี่ มึงพูดนะหมอได้ไง เดี๋ยวหมอเขาคิดว่าเราสองคนเป็น
เป็นแฟนกันน่ะเหรอ กูก็คิดว่า เป็นตั้งแต่วันนั้นละ
อุ้ย
ใครเป็นมึงไม่ทราบ มานี่เลยนะ มาเคลียร์เลย มึงมาได้ไง แอบสะกดรอยตามกูเหรอ
มึงนี่ ดูละครเยอะไปปะ คนอย่างมึงเนี่ยนะ ที่กูต้องตาม
แล้วมึงมาทำไม
บริษัทกูก็ มาดูงานรีโนเวทที่เนี่ย
อืม
แล้ว กูก็บังเอิญเจอพี่ภาคพี่พงษ์เนี่ย
เออ พี่ภาคพี่พงษ์อยู่ไหนวะ
ไม่รู้
กูไม่ได้ถาม
ก็กูจะตอบ มึงจะทำไม
อืม วิน่ารักเนาะ อุ้ย
ไอเสือจอมจุนเอ้ย
อุ้ย น่ารักอ่ะ
โอ้ย เจ็บ เอา ไปไหนอะ เมื่อกี้มั่วใครจุนอะ
น่ารัก
เรื่องของกู
มากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้คุณสองคนเนี่ย ไม่รู้ว่าป่านนี้น้องฟ้าจะเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณพี่เขาสิคะลูก
<laughs> ไม่เป็นไรเลยครับคุณแม่ ที่หลังเนี่ยหนูอย่าออกมาคนเดียวอีกนะคะ คุณแม่บอกให้รอตรงไหน ก็ต้องรอตรงนั้น โอเค
มา ผมหาแถวหน้าห้องตรวจตั้งนาน
ขอโทษทีครับคุณใหญ่ พอดี มีเด็กหลงทางนะครับ ก็เลยต้องมาฝากไว้ที่นี่
อ๋อใช่ครับคุณใหญ่ช่วยเด็กเลยนะครับ
อะไรของพี่วะเนี่ย ไหนบอกไม่ชอบเด็กอยู่เลย
เออนะ
โอ้ยหยุดเถียงกันได้แล้ว เพราะพี่สองคนนะไม่ยอมเฝ้าหน้าห้องตรวจ มังกรเลยบุกเข้ามาได้เนี่ย
ฮะ มังกรเหรอครับ
ก็ใช่ไง หูหนวกเหรอพี่ภาค ไหนจะเรื่องโทรศัพท์อีก ถ้าพวกพี่สองคนอยู่อ่ะ ป่านนี้ขโมยโทรศัพท์ได้แล้ว โอ้ย
เอ้า จะไปไหนล่ะครับคุณใหญ่ อืม แล้วพรุ่งนี้คุณใหญ่จะไปทำงานเลยไหมครับ
ผมว่าจะพักสักสองสามวันอะ ว่าแต่พ่อกลับมาวันไหนนะ
วันศุกร์นี้ครับ แล้วก็มีนัดทานข้าวกันด้วย
วันศุกร์เหรอ สัปดาห์หนึ่งมีตั้งเจ็ดวัน เลือกกลับไฟวันศุกร์เลยนะ รถติดจะตาย นั่งทำไมอะกลับสิ
คุณใหญ่เข้าไหวปะวะ
ไม่คือเอาไว้ในคอมจริงๆเหรอหรือยังไง อันนี้คอมในบ้านหรือคอมในออฟฟิศวะน่ะ อืม บ้าน
เออมังกร เมมกล้องที่พี่ให้ถ่ายงานที่โรงพยาบาลเมื่อวันก่อนอะส่งแมสมาคืนพี่ยัง
อ๋อ ผมส่งไปแล้วครับคุณรัฐน่าจะไม่เกินอีกสิบนาทีก็น่าจะถึงแล้วครับ
อย่าบอกว่าสลับกันนะเนี่ย
งั้นมังกรจัดการงานที่เหลือ
อ๋อ ได้ครับคุณรัฐ
อย่าบอกว่าสลับกัน อย่า
โอเค อัพลงไดรฟ์ให้พี่เรียบร้อยแล้วนะ
อย่า ว่าแล้ว ผิดเมม วิ่งเลยเอวิ่ง วิ่งเลยเอ
เอ้า แบตหมดซะงั้น
มังกร ให้ไว คิด คิด ฮะ อ๋อค่อยๆก้าวมันลื่น
ถอดเกิบเดี๋ยวนี้
<laughs> โอ้โห
มึงทำอะไรตอนนี้วะเนี่ย
บันไดทางนู้น
ว่าจะมีเรื่องตลอดจริงๆ โอ้ยมังกรมังกร เร็วอีก เร็วเร็วกว่านี้ เห็นแล้วเหรอ โอ้
ฝ้ายทำไมเครื่องสำรองไฟเราไม่ทำงานอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ฉลาดมาก
เกือบแล้วไหมล่ะ
เอ้ยไว้ให้มันต่างกันนะอย่าไว้ด้วยกันนะเดี๋ยวมันจะรับอีก เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปีนมาหลายอันนี่คือยังไง ปีนมาหลายอันมากนะ
แค่นี้ก็ไม่หลงละ สติกเกอร์น่ารักขนาดนี้
อืมไม่ใช่แต่แต่ปิ้นมาเยอะนะสติกเกอร์อะ ปิ้นมาเยอะอยู่เด้อ
ที่ ให้ชีสมาไงแลกกัน
อ๋อแกให้กินพร้อมเลย
อ่ะชิมอร่อยนะ
แต่ตอนที่ใหญ่แบบ อย่างเงี้ยไม่หลายอ่ะน่ารักน่ารักอบอุ่นตอนที่รูปหัวคืออบอุ่นแล้วอ่ะ
อืมรับไปเลย รับไปเลย รับไปให้หมดเลย แล้วเนี่ยเดี๋ยวเอามาคืนโอเคบ๊ายบายไปกันนะ
เนี่ยแต่ตอนที่เขาแบบไม่แบบ ไม่ได้แบบโกรธใคร
ไว้เจอกัน
เจอกันค่ะ
หรือเกลียดใครเงี้ยเขาเป็นคนน่ารักคนหนึ่งเลยนะ เพราะตอนที่เขาจับหัวแล้วแบบยิ้มตลอดเวลาเห็นไหมเขาเป็นคนน่ารักนะจริงๆมันก็ต้องได้เห็นมุมนี้เขาน่ารักจริงๆเอาจริงนะคนมันจะเจอกันอะ อยู่ที่ไหนก็เจอจริงๆมหาลัยก็เจอโรงพยาบาลก็เจอ เจอกันตลอด
ภาคพงษ์
มันดูแต่ข้างหน้าไม่เคยดูข้างหลังเลยภาคพงอะ
คุณหญิงกับคุณใหญ่ไปรออยู่ที่ร้านแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวมังกรมาทำอะไรอ่ะ
เอ้าไอ้แม็ก แล้วมึงมาทำอะไรวะไหนบอกฝึกงานไม่ใช่ไง
เออวันนี้พอดีกูเอาเอกสารมาให้จานเซ็นอะแม่งไม่ผ่านสักที
ฮัลโหล เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย คนอื่นเขาถึงกันหมดแล้วนะ
พ่อมาแล้วเหรอ เคเค เดี๋ยวอย่ารีบไป
มาได้สักที มานั่งก่อนจะได้กินข้าวกัน
ใครอ่ะ
อันนี้พ่อขอแนะนำ
ไหนพ่อบอกไปประชุมงานที่จีนไง
ว่าแล้ว
ทำไมพาผู้หญิงกลับมาด้วย
อ๋อ นี่นาลี่ เป็นเพื่อนร่วมงานของพ่อที่จีน ก็จะมาช่วยประสานงานธุรกิจด้านต่างประเทศสักระยะหนึ่ง
แต่ปกติพ่อไม่เห็นเคยชวนเพื่อนร่วมงานมาทานข้าวแบบนี้นี่
อืม
นี่มันวันครอบครัวนะ ใหญ่ขอตัวกันนะครับ
อ้าว น้องๆมีอะไรหรือเปล่าครับ
พี่มังกรคะ คืนนี้ว่างไหมคะ
วันนี้แหละ กูจะเอาคืนมึง
ไปเอาคืนเขาอีกแล้ว อืม อ่ะ จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ เฮ้ยแต่เขาไม่ได้เก็บไว้ในมือถือปะ เออไม่ได้เก็บไว้ในมือถือนะใหญ่ ดู โอ้ย
ทำอะไร
เปล่า
จะเปล่าได้ไง กระเป๋ากูก็อยู่กับมึง
โอ้จบแล้ว จบแล้วเหรอจบจริงๆปะเนี่ย โอ้ยไม่อยากให้จบเลยอ่ะ ต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งนู่นน่ะ
คุณใหญ่ไม่รับโทรศัพท์เลยเหรอ
เราจะโทรศัพท์มาให้ได้
กูกับมึงอ่ะก็เป็นได้แค่คนรู้จักเท่านั้นแหละ
กูอยากเป็นเพื่อนกับมึงจริงๆนะ
แต่กูอ่ะไม่อยากเป็นเพื่อนกับมึง
ช่วงนี้ไม่ค่อยส่งข้อความหาพี่เลยนะ
พี่ว่าผู้ชายกับผู้ชายอ่ะคบกันได้ปะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับมังกรกินใหญ่ อี พี ที่สองค่ะ เป็น อี พี ที่น่ารักเนาะคือถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเขาสองคนอะเป็นคนที่แบบมีบุคลิกน่ารักทั้งสองคนเลย เป็นคนอบอุ่นทั้งสองคนเลย คือเราชอบใหญ่ตอนที่แบบเจอกับแบบน้องรหัสแล้วก็แบบขยี้หัวน้องอะดูแบบใหญ่เป็นคนที่อบอุ่นมากเลยอะตอนที่เขาไม่ร้ายหรือตอนที่เขาแบบไม่โมโหอะเขาคือคนที่อบอุ่นคนนึงเลยอะเราอยากให้เขาเจอความรักที่ดีอะแล้วก็มังกรนะคะก็เป็นคนที่น่ารักนะคะ แล้วเราก็ชอบตอนที่ไปหาหมอเนาะคือแบบครับแฟนผมครับเออคือเขาก็ไม่ได้อายว่าแบบเนี่ยเป็นแฟนเขารู้สึกเออมันน่ารักอะคือเขาก็ต้องเป็นห่วงแหละไม่เป็นห่วงคงแบบไม่เปิดห้องไปแล้วก็แฟนผมแล้วถูกห้องด้วยนะโอ้เก่งเก่งเออก็เข้าใจใหญ่นะว่า คือมันไม่ใช่ทุกคนที่เราจะเปิดรับแม่ใหม่ได้เพราะว่าแม่เราก็คือ เสียไปแล้วจะให้เปิดรับใหม่ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงของคนที่เคยสูญเสียเนาะ ก็ให้เวลาใหญ่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ใหญ่กันนะคะ แล้วก็มาตามความรักของเขาทั้งสองคนนะคะ เราอยากรู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะคะรู้สึกว่ามันต้องน่ารักมากๆแน่ๆเลยเพราะดูจาก อี พี เนี่ยแล้วว่า เอ้ย ถ้าเขารักกันจริงๆและรักกันดีๆเลยนะ โคตรจะโคตรน่ารักเลยอะเออ มันน่าจะน่ารักมากๆเลยอะก็ดูตัวอย่างอาทิตย์หน้านะคะ ก็แบบ ทั้งสองคนเริ่มแบบนิดนึงไหมเริ่มแบบมีความรู้สึกกันนิดนึงแล้วไหมเออแล้วก็ไม่ตามความรักของเขานะคะ ทุกวันเสาร์เวลาห้าทุ่มค่ะทางช่องวันนะคะ แล้วก็ดูย้อนหลังในที่ไอฉีดนะคะ เวลาเที่ยงคืนค่ะแบบ uncut เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดดิ่งติ๊งๆให้ส้มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ส้มทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกัน อี พี สาม อี พี หน้า บ๊ายบาย